สวัสดีครับ พบกับแฟร้งค์ครับกับวันสบายๆครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อยุธยาครับ วัดโคกครับ หลวงพ่อเกศแก้วพิกุลทองครับ ที่ว่าน้ำมนต์นะครับ น้ำที่ออกมาจากเศียรพระนะครับ เราเข้าไปดูข้างในโบสถ์กันเลยครับ นี่เงียบมากเลยครับ
ลมเย็นจัง
คนไม่ค่อยมีครับวันนี้ เงียบมากครับ นี่บริเวณ รอบๆครับ ด้านในวัดนะครับ เปิดให้ไหว้ทุกวันครับ 8:30ถึง 5:30ครับ คำปริศนานะครับ ของคนสมัยก่อนที่ทิ้งเอาไว้ครับ เราก็จะมาสักการะ ด้านนอกกันนะครับ โบสถ์ สแกนกันได้นะครับ ร่วมทำบุญครับ เฟซครับ ไม่รู้ใช้ได้เปล่าครับ ลองสแกนดู นี่เป็นจุดที่ว่ารับ น้ำมนต์นะครับพระพุทธมนต์จากเศียรพระนะครับ เนื้อขวดครับ จะมีฉลาก บอกคาถาไว้นะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหยิบได้นะครับ ครับเรามาไหว้พระกันเลยนะครับ เราจะเข้าไปด้านในกันนะครับ
ทบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาถัง อภิปูชเชมิ
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปในโบสถ์กันนะครับ นี้เงียบมากเลยครับ เข้าไปเลยครับ มากราบไหว้ก็มาขอขมา กรรมนะครับอธิษฐานจิตนะครับ ทางด้านบนนะครับจะเป็น หลวงพ่อเกศแก้วพิกุลทองนะครับ ที่ว่า มีน้ำอยู่ตรง เศียรพระนะครับด้านบนเนี่ยครับ นะครับ เขาเชื่อกันว่าน้ำมนต์นี่ คนที่สติไม่ดีครับสมัยก่อน ครับมาปีนแล้วก็ได้เอาไปดื่ม ครับแล้วก็หายจากการเป็นบ้าเลยครับชาวบ้านรู้ก็เลย มาบูรณะสถานที่แห่งนี้ครับ ครับ ขอได้ทุกเรื่องนะครับหลวงพ่อเกศแก้วพิกุลทอง ส่วนทางซ้ายนะครับ จะเป็น หลวงพ่อนะครับ เจ้าสัวครับ ช่องส่องผีนะครับ บอกไว้ว่าคนที่ว่าการค้าขายร่ำรวยนะครับ ให้มาขอกับท่านครับคนที่หน้าปากกว้างๆนะครับ มาขอครับ จะดีมากครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ จะมาขอเกี่ยวกับ การเจรจาค้าขายครับ แล้วก็ขอลูกขอบุตรได้ครับ นะครับส่วนหลวงพ่อเกศแก้ววิกุลทองก็ขอได้ทุกเรื่องครับ ตั้งแต่ ที่วัดนี้ก็น่าจะประมาณ สมัย อยุธยานะครับ น่าจะเกิน100 กว่าปีครับ นะครับ ทางซ้ายนะครับหลวงพ่อเจ้าสัวนะครับ ขอเกี่ยวกับ นะครับ ความร่ำรวยครับขอโชคครับ เกี่ยวกับธุรกิจนะครับผู้ใหญ่เอ็นดูนะครับ ส่วนทางขวาจะเป็นเกี่ยวกับค้าขายนะครับ ขอลูกนะครับ ครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ หลวงพ่อหน้าปกนะครับอายุ1,000 ปีนะครับ ครับเดี๋ยวเราไป อีกที่หนึ่งกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าแวะมาก็ ขอพรนะครับ จาก หลวงพ่อเกศแก้ววิคุณทองนะครับ เดี๋ยวเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับรักษาครับ โรคปัจจุบันนะครับแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ส่วนทางซ้ายนะครับจะเป็น ครับหลวงพ่อเจ้าสัวนะครับเขาเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง นะครับทางซ้ายทางขวาก็เกี่ยวกับลูกกับการค้าขายนะครับการเจรจานะครับ ครับ มีโอกาสก็ มา เยี่ยมชมบารมีกันได้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ครับ อันนี้จะเป็น นะครับตู้นะครับน้ำมนต์นะครับ มาร่วมบุญกันได้นะครับ น้ำมนต์จะอยู่ด้านนอกของโบสถ์นะครับ อยู่นี่สักพักนึงครับ หลวงพ่ออายุ100 กว่าปีครับ หายากมากครับ อยู่ที่วัดโคกอยุธยาครับ ใครที่ดูคลิปนี้ขอให้มีโชคมีลาภนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าลืมนะครับ มา ขอขมากรรมนะครับ ก่อนที่เราจะขอพรนะครับเราต้องยกบุญให้ท่านก่อนนะครับ นะครับพรที่จะสำเร็จได้ด้วยดีต้อง มีการทำบุญมาแล้วนะครับ แล้วก็สวดมนต์ให้ท่านฟังนะครับ แล้วก็ยกบุญให้ท่านนะครับพรก็จะสำเร็จนะครับ อยู่ที่ดวงที่บุญบารมีแต่ละคนด้วยนะครับ ครับขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับวัดโคกอยุธยาครับ
ไงจ๊ะ
จ้า
สงสัยเป็นลูกแม่ลูก ไม่มีอะไรเป็นอะไรคือหนังส่งเนาะ
ครับ นะครับ ก็นะครับอายุพันปีนะครับ พระหน้าปกครับอายุพันปีนะครับ อันนี้ครับ เป็นบทสวดนะครับ ครับ ขอพรไปด้วยกันนะครับ ด้านซ้ายมือครับจะเป็น ครับทำบุญตามวันนะครับ ครับ วัดโคกนะครับ มาเที่ยวชมบารมีได้นะครับ ครับไปผ่านมานะครับอยุธยาวัดโคกนะครับ นี่จะเป็น นะครับด้านหลัง ค่าน้ำค่าไฟนะครับ สแกนผ่านได้นะครับ
แล้วก็มารอบ ไปเรียน ไม่ใช่แบบทำบุญที่วัด
ทำบุญวัดสำราญ แต่ว่าอยู่ใกล้กับวังนารายณ์ เคยไปเที่ยวที่วังนารายณ์ เพชรบุรี วังนารายณ์ แล้วก็เจ้าพ่อสามพระกาฬ
ไป
อยู่ใกล้ๆห่างไม่เท่าไหร่
มีญาติอยู่แถวเพชรบุรีอะไรเงี้ยแล้วก็ สามชุก
ครับ
โรงเรียนอ่ะโรงเรียนวัดอะไรนะ
เคยได้ยินชื่อโรงเรียนวัด
เออเลี้ยงไอ้นั่นโรงเรียนนิมิต
ได้เหรอ
ครับขอลาคลิป วัดโคกอยุธยาแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ในใกล้ๆ
สวัสดีครับ
ตรงป้าต้น
ข้างนอกข้างนอก แล้วก็มีวัดกลางทุ่งอีกนะ ไปจำชื่อวัดไม่ได้อะ ไปแล้วเข้าวัดกลางทุ่งโอ้โหสวยมากเลยวัดเนี้ย